ธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนรักการออม จัดทำสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดต่อเงินต่อทอง หน่วยละ 10,000 บาทจำนวน 20,000 ล้านบาท อายุสลาก 3 ปี ผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ 0.5 ต่อปี ลุ้นรับรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์ชุดต่อเงินต่อทอง เพื่อนำไปลุ้นรางวัลได้อีกต่อ รางวัลที่ 1 เป็นสลากมูลค่า 1 ล้านบาท รางวัลที่ 2 รับสลากมูลค่า 100,000 บาท รางวัลที่ 3 สลากมูลค่า 20,000 บาท รางวัลที่ 4 สลากมูลค่า 10,000 บาท พร้อมรางวัลพิเศษเลขต่อเงินต่อทอง หรือเลขวิ่งหลักหน่วย 1 ตัว รางวัลละ 30 บาทตลอด 36 งวด ฝากครบกำหนดได้รับเงินต้นและดอกเบี้ย รวมหน่วยละ 1,150 บาท นายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดต่อเงินต่อทองจัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่รักการออมผ่านสลากออมทรัพย์ธอส.และถือเป็นครั้งแรกของการจำหน่ายสลากออมทรัพย์ในประเทศไทยที่ผู้ถูกรางวัลจะได้รับรางวัลเป็นสลากออมทรัพย์ที่สามารถลุ้นรางวัลในงวดต่อๆไปได้อีกเป็นการเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลมากขึ้นเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2565 ผู้ที่สนใจสามารถซื้อสลากออมทรัพย์ธอส.ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน GHB All หรือที่สาขาของธนาคาร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All และที่ www.ghbank.co.th
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามทางธรรมชาติของสวนพฤกษศาสตร์ระยองตำบลชากพงอำเภอแกลงค่ะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความงดงาม และเสน่ห์ที่น่าหลงใหลของระบบนิเวศที่นั่นเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณผู้ชมได้ไปท่องเที่ยวกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ